ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับคุณเจลนะครับเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เออ
บ๊อกบ๊อก Dog Club
ใช
นะฮะที่
่
เออ
ค่ะ
นี่เปิดมากี่ปีแล้วอ่ะ
เออเกือบสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วเหรอ
ใช่ ค่ะ
อืม
สวยงามอลังการมาก
ใช
ขอบคุณ
่
แล้วก็คือแบบเหมือนอยากพามาอยู่ที่นี่เป็นเดือนเป็นสองเดือนเลยอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อยากเอามาฝากเลย
อืม
ยินดีเลย
หนูฝากพี่หนูมาอยู่สักสองสามเดือนนี่คิดตังยังไงเออ
ได้เลยค่ะ
จะบ้าแล้วไม่ได้หมา
<laughs> เอาห้องไซส์ใหญ่
ก็มันน่าอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ของหนูเล็กอาจจะมาไม่ได้
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่
ที่วัดค่อนข้างห่วง
ไม่ได้หมาวัด
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ฝากตัวเอง
กิจกรรมที่นี่เยอะมากเลยมีอะไรบ้างอะครับ
ก็มีว่ายน้ำค่ะแล้วก็เป็นโซนใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดก็จะเป็นโซนวิ่งเล่นค่ะมีสนามหญ้ากว้างถูกต้องค่ะแล้วก็รับฝากน้องหมานะคะแล้วก็มีคาเฟ่ทานข้าวกันได้ค่ะเป็น community
จ้ะ อยู่ฝั่งตรงข้าม โอ้ นี่โซนใหม่เขาเก๋มากอยากให้มากันฟังเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่มีลูกวิ่งจริงจังนะครับ
เห
สุด
อืม
รอ
ยอดมาก
คือใหญ่ยิ่งใหญ่เลยสบาย
ใช
ใช่
เลย่ค่ะ
นี่เป็นน้องหมาของ
ของที่คลับใช่ค่ะ
พี่เจลเลย เอาเหรอเป็นของที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
ลูกรัก
แต่ตัวอื่นๆน่ะตัวอื่นเยอะ
เต็มเลยอ่ะ
ตอนนี้
มากเลยอ่ะ
ก็มีลูกค้ามาฝากด้วยค่ะ
คืออย่างนี้ฮะคือสุนัขของของน้องแอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สังคมรังเกียจแล้วก็แบบน่าขยะแขยง
เดี๋ยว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 ไม่ถึงขนาดนั้น
เอาเอาขนาดไหนวะ
คือน้องอ่ะชอบเล่นกับคนอื่นแต่แบบอาจจะเล่นแรงหรือเล่นอะไรเงี้ยตัวอื่นก็คือวงแตก
ค่ะ อ๋อ อ
ก็
๋อ
เออ
คือแบบตัวอื่นจะต้องแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะต้องเข้าสังคมยังไงต้องสอนมารยาทฝึกยังไงดีอะคะ
ได้ ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้พาไปเจอเด็กๆที่คลับค่ะค่
อ่า
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ะ
เดี๋ยวจะให้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ให้ซึมซับมารยาทดีๆไป
อ่า
ได้ค่ะ
แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดจะซึมซับมารยาทดีๆ
อืม
ความจริงเอ่อตัวตัวทาสควรจะมาฝึกเขาด้วย
ตัว ตัว ใช่
เขาฝึกมารยาทคนด้วยนะเจ้าของ
ลองดูเลยไหม
ลองดู
อ่าโอเคขอขอบคุณคุณเจลมากนะครับ
มา
ขอบคุณคุณเจ
ขอบคุณคุณเจลค่
ขอบคุณมากครับ
ลค่ะ
ะ
มาปล่อยเลยปล่อยเล
มาลูกอุ๊ย
ย เริ่มแล้วนี่ไงเขาเริ่มเริ่มศึกษากันอยู่ศึกษากันอยู่
นี่นี่นี่ราคาอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ในขณะที่ทุกคนกำลังทำความรู้จักกันนะครับแต่มีหนึ่งคนครับไม่สนใจใครฮะคือ feel อย่างนี้คือ
นี่
feel อะไรไหมคือ feel ฉันเป็นคน
อะไร
ฉันไม่ใช่พวกเธอ
เออเออนี่นี่เขาไปหลบอยู่คน
อืม
อ่าเนี่ยเป็นเงี้ย
เดียวนะอ่า
คือจะไม่ยุ่งกับพวกสัตว์อะไรอย่าง
อ่าอ่า
ใช่ใช่คือ
นี้
เฮ้ยดูดิ
สุดท้ายเป็นอย่างที่แอร์บอกนะคือจิ๋วเนี่ยเป็นตัวที่พยายามเข้าสังคมตลอดแต่เดี๋ยว
เห็นไหม
พอเร็วพอเร็ว
สุดท้ายเนี่ยตัวหนึ่งอาจจะรำคาญเพ่ราะวิ่งเข้าหาแบบทุกตัวเลยอ่ะ
ใช อืม
เออสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อคอฟฟี่
ฟอฟฟี่ฟอฟฟี่
อะไรนะ
คอฟฟี่ค่ะ
ตกลงคุณชื่ออะไรกันแน่ครับ
อ๋อ
คอฟฟี่
คอฟฟี่คอฟฟี่
โอ๊ย ชื่อคอฟฟี่ค่ะ
อ๋อทำไมคุณถึงแยกออกมาคนเดียวอย่างนี้นะครับ
คือไม่ชอบกับพวกแบบสัตว์อะค่ะฉันคือมนุษย์ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะฉันก็ไม่ชอบคุณคุณเป็นสัตว์ไหมคะ
พวกที่
พี่ก๊อฟลองจับหน่อย
ดมก่อน ดมก่อนดมก่อน
เออก็เหมือนคนน่ะ
เขาเขาคือคนเนี่ยพี่ไม่ใช่คนอ่ะ
ลืมลืมให้ดมก่อน
เออเขาคิดว่าเขาอะคือคน
เออ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เออระแวงระแวงระแวง
ระแวงระแวง
อย่ามา
ระแวง
ระแวงระแวง
ยุ่งกับฉันนะ
เออ
ฉันไม่ชอบคนฉันสั่นไปหมดแล้ว
เออ
เออเออ นี่คนนี้เขาบอกว่าเธอมาเล่นกับฉันไหม
ไม่เล่นฉันไม่เล่น
เออ
ไม่เอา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 
เออ
ฉันไม่ใช่พวกกับพวกเธอ
เออเขาเหมือนจะเล่นกับพี่นะเออ
โอ้โอ้โอ้ เออขอบคุณคุณเจลอีกรอบนึงนะฮะขอบคุณครับ
คุณเจขอบคุณนะคะ
เอาละฮะได้เวลาที่จะมา challenge กันแล้วนะครับว่าตกลงน้องจิ๋วเนี่ยติดกระเป๋าจริงไหม
ใช่
อืม
ติดการไปเที่ยวข้างนอกจริงไหม
อืม
นะครับเรากติกาก็คือว่าจะให้น้องแอร์เนี่ยเอากระเป๋ามาวางไว้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลองเรียกว่าไปจิ๋วไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยปกติเรียกว่าอะไร
ค่ะ จิ๋วเข้ากระเป๋า
อ่ะ
อ่า
จิ๋วก็จะทำแบบนี้จิ๋วก็ทำอย่างนี้
โชว์
ทำอย่างนี้ให้
เดี๋ยวเ
ฮะ
จิ๋วทำให้
ดี๋ยว
ฮะ
จิ๋วให้
จิ๋ว
หมาย
จิ๋วทำ
อยู่นี่
ถึงอ้าวก็ไม่บอกให้โชว์ให้ดูก็
โอ๊ยก็จิ๋วอยู่นี่
ปกติจิ๋วทำแบบนี้ อ๋อให้จิ๋วทำจิ๋วเข้าเป๋าจิ๋วเข้าเป๋าเลยจิ๋วเข้า
ให้จิ๋วโชว์ ให้จิ๋วโชว์
อ๋ออย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เป๋าโอเคโอเค โอเค
อ๋อ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวโอเคปิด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 ได้เลย
อย่างนี้นะ
จริงปะเนี่ย
จริงเงียบกิ๊บ
เหรอ
ไม่เงียบได้ไงเป็นลม เอาออกมา
ยังอยู่อ่ะไม่ไม่ให้เขานั่งเขาจะสบายใจ
ให้เขานั่ง
อ๋อเหรอ
เขาจะสบายใจ
อ๋อ
เอา challenge เรานะฮะเดี๋ยวเราจะนำกระเป๋ามาหลายๆใบเลย
อืม
อืม
ดูซิว่าเมื่อแอร์เรียกแล้วเขาจะเข้ากระเป๋าของตัวเองหรือจะเข้ากระเป๋าของรายการเรา
ใช่
ใช่เลย
อ่าถ้าพร้อมแล้วทีมงานเอากระเป๋าเข้ามา
ดูสิ มา ปกติเนี่ยคือนอกจากกระเป๋าใบนี้เขาเข้าใบไหนอีกไหม
เข้าถูกใหม่
ทุกใบเลย
ปกตินะนิสัยของจิ๋วก็คือถ้าสมมติรู้ว่าจะได้ไปเที่ยวอะไรก็ได้ที่มันเป็นถุง
อืม
เหรอ
อืม
เข้าหมด
ผมจะนำกระเป๋าของน้องแอร์ไปไว้ข้างหลังสุด
แอบแอบ
ดูซิว่าเขาจะพยายาม
แอบเลยนะ
จะพยายามเดินไปหาไหมเรียกเลย
จิ๋วเข้าเป๋าเร็วเที่ยวเร็วไปเที่ยวกันเร็วไปเที่ยวกันเร็วกระเป๋าไหนกระเป๋าไหนกระเป๋าไหนที่ตรงไหน
ไม่ต้องไปตรงนั้นไม่ต้องไปตรงนั้น
จิ๋วกระเป๋าไหนลูกกระเป๋าไหน จิ๋วกระเป๋านี่ของหนูไง
กับอัน อันเล่และอันนั้นในกระเป๋าฉันด้วยฉันเอากลับบ้านนะฉันบอกไว้ก่อน
มันมีของกินด้วยนะ
ใช่
จะเข้าจะเข้าจะเข้า
หอมหอมจิ๋วเข้าไหน
จิ๋วแบบนี้ไหม
จิ๋วจิ๋วมาเร็ว
นี่จิ๋วนี่ไหมจิ๋ว
จิ๋วมา
จิ๋วจิ๋ว
เฮ้ยมันมันตาม
จิ๋ว
จิ๋ว
ขนมเลยอะ
จิ๋ว
เดี๋ยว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  ชั่วร้ายมาก
หัวขนมเหรอ
เอาขนมมาล่อได้ไง เจียวเจียวไปเจียวไปเจียวเจียวไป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 
โอ้โหพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว วางลงสงสารจิ๋ว
จิ๋วเข้าเป๋าเร็วเที่ยวเร็วไปเที่ยวกันเร็ว
จิ๋ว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 
นี่ เราไปกับใครก็ไม่รู้
จิ๋วจิ๋ว
เอา challenge นี้ไม่สำเร็จ
เธอดูหน้าตามันดิ
ไม่เอาเลยอ่ะ
แต่ เขาก็เข้าไปในนี้แล้วนะตอนแรกอ่ะ คือปกติเนี่ย
เอ้
เฮ้ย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 
ย
เข้าเป๋าว่ะอ่ะเข้าเป๋าเข้าเป๋าเข้าเป๋าเห็นไหมเข้าเป๋าเข้าไปจิ๋วระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้วครับ ไม่น่าเชื่อ challenge นี้สำเร็จครับโอ้โห เฮ้ยสุดยอด
พอเหอะอาย
ขออีก challenge หนึ่ง
ขออีก challenge นะโอเค
เออเขาบอกว่าอะไรนะ
อ่า เขาบอกว่าหมาตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะเวลาเขากินของกินอ่ะไม่ได้กินเหมือนสุนัขทั่วไป
เออ
เออ
ใช่ไหม
ถูกต้องหมาหนูเป็นมังสวิรัติ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรอ่ะเป็นไรเป็นไร
จังหวะตกใจไงมามาพร้อมกันเลยเราเราเรา
เนี่ย
หมาเป็นไร
อ่ะ
หมาหนูเป็นมังสวิรัติ
เฮ้ยตรงนี้
โอ้โห นัดก่อนละ
คือว่าปกติเวลาที่เรากินข้าวเนี่ยจิ๋วก็จะแบบเหมือนขอของกินพี่นึกออกไหมด้วยความเป็นหมาหนูก็เลยจะให้เขากินข้าวเปล่า
เออ
ฮะให้กินข้าวเปล่าเลยนะ
เพราะว่า
เดี๋ยว ไม่ไม่รู้สึกผิดกว่าเหรอ
พี่ก๊อฟมันก็จะได้ไม่ต้องปรุงรสไงเพราะว่าถ้ามันติดรสชาติเค็มรสชาติอะไรเดี๋ยวมันจะไม่ไม่กินอาหารของเขาไง
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราพิสูจน์กันนะฮะ challenge นี้ดูซิว่าน้องจิ๋วจะกินข้าวเปล่า
อืม
จริงหรือไม่
เออ
ถ้าจิ๋วไม่ได้เป็นมังสวิรัติจริง
อ่า
เออ
เอาไปคืนร้านเขาซะที่เช่ามา
เดี๋ยวดูกินจริงๆ
อ่ะลองดูลองดู
นี่เห็นไหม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 ข้าวสวย
อ่ะลองดูก่อนลองดูก่อน
จิ๋วแม่แม่นั่งนี่ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเร็วๆเดี๋ยวเอาข้าวให้กิน
เออ
นั่งก่อนตูดติดพื้นก่อนโอเค
เฮ้ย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 โอเคนะเนี่ย
จิ๋วอะ
เฮ้ย
เห็นไหมชอบกินข้าว
อีกนิดก็เป็นคนแล้วนะลูก
เฮ้ย
มีช้อนส้อมไหมล่ะ
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ตกลงคุณเช่าที่ร้านหรือเช่าที่วัดเนี่ย
ตักกินเองได้
เพราะว่าหมาที่วัดชอบกินข้าว
ใช่ข้าวเปล่าอย่างนี้แหละ คุณคิดว่าระหว่างถ้าหากว่าเรามีขนมสุนัขมากับข้าวเปล่าเขาน่าจะเดินไปกินอัน
อืม
แอร์ว่าเขาเลือกขนม
ขนมนะ
ขนม
อ่าโอเคงั้นทีมงานขอขนมฮะ
พี่เลือกอะไรพี่เลือกข้าวเปล่านะหนูเลือกอาหารโอเคพี่
อ่าฮะ
พี่เลือก
อาหารเม็ดเหรอ
พี่เลือกไม่กินอะไรเลย
กินมันกินมันหิวไปซ้ายลูกซ้าย
อ่าไปลองดูฮะลองดูฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ว่าไม่กินอะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณอย่าไปทักเขาดิอย่าไปทักเขาดิ
อย่าไปทักให้เขานิ่ง
นี่มา แล้วจะไม่กินอาหารเม็ดด้วยนะจะวางอาหารเม็ดทิ้งและกินแต่ขนม
เหรอ
เห็นไหม
โอ้
มันจะเป็นคนไม่กินอาหารเม็ด
แต่ แต่หายิ่งกว่านี้
ถ้า
ถ้าหากว่าคาบขนมไปกินกับข้าว ลองดูหน่อยนะโทษนะโทษนะจิ๋วโทษนะ
อ่ะลองดูเผื่อมันกินกับข้าวด้วย
เออฉันจะซุกเข้าไป
พี่กลับด้านเลยกลับด้านไอ้นี่เลย
ฮะเออเขาต้องหมุนเข้าไป
เอาเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กินข้าวป่ะ
เฮ้ยหันหันมางงเว้ย
กินกินแต่กินแต่ขนมเห็นปะ
มันเปลี่ยนไปให้งงเฮ้ย
กินข้าวได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันแซะมันแซะมันกินแต่ขนม
ห้าสี่สามสองเริ่ม
เฮ้ยคันนั้นมันแรงกว่า แรงอะชนเลยชนเลยชนมันเลย